ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กอบกู้การสูญเสีย ชิงเหอรวบรวมจิตใจของเขาและตอบว่าคุณคิดอย่างไรกับพี่ชายของคุณ ใบหน้าสีขาวของฟางจ้านแสดงให้เห็นถึงความคิดจากนั้นจึงตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าผมชอบพี่ชายของผมมากและพี่ชายของผมก็หยุดเล่นกับผมหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเขาก็เกลียดผม ชิงเหอเข้าใจประเด็นแล้วคุณคิดกับพี่ของคุณยังไง ผมคิดว่าพี่ไม่ผิดนิ้วสีขาวของฟางจ้านหยุดชั่วคราวบนคีย์บอร์ดและคำตอบก็อยู่ในใจของเขาแต่ก็ยากที่จะเผชิญหน้าเขาหรี่ตาลงแล้วกระซิบว่า ถ้าไม่มีผมที่บ้านพี่ชายของผมคงจะสบายดีพ่อแม่ก็เช่นกัน แม่ของเขาควรจะสดใสและเปล่งปลั่งตลอดไปแต่เขามักจะเห็นแม่ของเขาแอบเช็ดน้ำตาของเธอและแม้แต่พ่อของเขาที่มองโลกในแง่ดีและร่าเริงอยู่เสมอก็ยังดูเหมือนผู้รอบคอบอยู่เสมอ ปีนี้พี่รับออกรายการทีวีเพียงรายการเดียวเท่านั้น วูถ้าพี่ของผมมีเวลาสร้างภาพยนตร์ตอนนี้เขาคงจะเป็นราชาแห่งสามเงาทองคำไปแล้ว พี่ชายของผมดูเหมือนจะซีดเซียวมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หากไม่มีเขาอาชีพแม่ของผมจะดีกว่านี้และพ่อของผมก็จะมีความสุขมากขึ้น ถ้าไม่ใช่เพราะเขาพี่ชายก็คงไม่มีอุบัติเหตุและเขาจะไม่ลุกขึ้นยืนเมื่อปู่ถามคำถาม พี่เลี้ยงขอลาแล้วหลานอยู่ที่ไหนตอนที่ไม่มีคนอยู่ที่บ้าน และวันนั้นผมมีไข้ เขาเกือบจะทำให้ปอดติดเชื้อแม่กับผมอยู่ในโรงพยาบาล พ่อครับผมขอโทษ ฟางจ้านวัยเก้าขวบยืนอยู่ที่มุมชั้นบนมองแม่ของเขาร้องไห้ในห้องนั่งเล่นชั้นล่างร้องไห้ทั้งน้ำตามองพ่อของเขาขมวดคิ้วและคุณปู่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ โดยตระหนักเป็นครั้งแรกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาเป็นภาระทุกคนไม่ค่อยมีความสุขเพราะเขา ดังนั้นคุณต้องเชื่อฟังและมีไหวพริบและทางที่ดีไม่ควรรบกวนใคร ระหว่างทำเคมีบำบัดร่างกายของฉันสั่นเทาด้วยความเจ็บปวดและผมไม่สามารถกินอาหารได้ระหว่างการผ่าตัด หิวแทบตายแต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่ลำบากทุกคนก็ลำบากมาก เจ็บไหม เขาส่ายหัวเบาๆมองดวงตาที่เป็นกังวลของพ่อแม่แล้วยิ้มออกมามันไม่เจ็บเลยครับ เขามีความคิดมากมายเขาไม่สามารถบอกคนอื่นได้ไม่ต้องการสร้างปัญหาให้คนอื่น แต่สิ่งเหล่านั้นถูกบีบลงในภูเขาในหัวใจของเขาทีละน้อยหนักมาก จากนั้นเขาก็ได้พบกับชิงเหอคนที่เต็มใจฟังเขาจู้จี้จุกจิกแต่เขาสงบและจะไม่ได้รับผลกระทบจากพลังงานด้านลบเล็กๆน้อยๆของเขา เขาถือว่าชิงเหอเป็นเรือลอยอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและเขาก็โชคดีอย่างยิ่ง ติ๊ง มีการเคลื่อนไหวจากกล่องข้อมูล ชิงเหอถามเขาอย่างไม่คาดคิดคุณคิดอย่างนั้นเหรอ มีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่อาจแก้ไขได้จมอยู่กับอดีตอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าการตำหนิตัวเองอย่างไร้ประโยชน์ไม่มีผลใดๆชิงเหอไม่ได้พูดมากแต่เขาสามารถชี้ไปที่ประเด็นทุกครั้งกู้คืนการสูญเสียหยุดการสูญเสียในเวลานี้สิ่งที่คุณควรทำขนตาของฟางจ้านสั่นเล็กน้อยและความรู้สึกแปลกๆปรากฏขึ้นในใจของเขา กอบกู้การสูญเสีย ชิงเหอกล่าวว่าใช่ ฟางจ้านพูดอย่างช่วยไม่ได้แต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ผมกลัวมากที่จะต้องเผชิญหน้ากับสายตาที่น่าขยะแขยงของพี่ชายและผมอยากเข้าใกล้เขาแต่ก็กลัวที่จะถูกผลักออกไปครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อเขาโตขึ้นเล็กน้อย พี่ชายต้องพึ่งพาโรงเรียนมัธยมปลายที่อยู่ไกลบ้านเพื่อไปเรียนเต็มบ้านอย่างเห็นได้ชัด คงหนีไม่พ้นการเผชิญหน้ากับทุกคนในครอบครัวนี้ ฟางจ้านบางครั้งถึงกับสงสัยว่าถ้าเขาเห็นตัวเองพี่ชายของเขาจะนึกถึงอดีตอันเจ็บปวดจากนั้นเขาควรจะคุ้นเคยมากขึ้นและอยู่ห่างๆไว้ เขาก้มศีรษะเมื่อคิดถึงสิ่งนี้เศร้าเล็กน้อยผมกลัวจะทำให้เขารำคาญมากยิ่งขึ้น ชิงเหอดูเหมือนจะมองผ่านความคิดของเขาและพูดสั้นๆและกระชับคุณจะไม่รบกวนเขา จริงหรือฟางจ้านไม่อยากจะเชื่อเลยเขายังเด็กและคิดอะไรไม่ออกในหัวดังนั้นเขาจึงถามอย่างสงสัยทำไม ชิงเหอโกหกเพื่อปลุกคนในฝันของเขาถ้าเขาเกลียดคุณจริงๆเขาจะไม่เกลียดคุณหลังจากเกิดอุบัติเหตุแต่เขาอาจจะแอบไปเยี่ยมคุณหลังจากที่คุณออกจากโรงพยาบาลด้วยซ้ำดูเหมือนว่าในที่สุดก็มีคนยกเส้นได้เส้นนี้ขึ้นมา บางทีชิงเหอไม่เคยเชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ความรู้สึกแต่เขามีรูปร่างผอมเพรียวและเขาสามารถค้นหาความก้าวหน้าจากเบาะแสได้ดีนี่คือคุณสมบัติที่นักล่าที่ดีในสาขาการวางแผนควรมีและตอนนี้บุคคลดังกล่าวกำลังชี้แนะเด็กๆเกี่ยวกับปัญหาทางอารมณ์ สิ่งที่คุณต้องรู้คือตอนนี้เขาเป็นแบบนี้ไม่ว่าเขาจะเกลียดคุณหรือกลัวว่ารูปร่างหน้าตานี้จะทำให้คุณเกลียดชิงเหอเตือนเขาอย่างไม่ใส่ใจเข้าใจไหม ฟางจ้านมองดูข้อความของชิงเหอบนหน้าจอราวกับว่าถูกเปิดกว้างในโลกใหม่นอกจากนี้ฉันขอคิดแบบนี้ได้ไหม ชิงเหอพูดเบาๆไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณไม่เก่งคณิตศาสตร์ ฟางจ้านขอบคุณที่ยิงเข้าที่เข่าและพึมพำว่ามันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ แนวคิดก็เหมือนกันชิงเหอพูดช้าๆและมีระเบียบจัดลำดับความสำคัญของความเป็นไปได้ทั้งหมดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำที่สุด ฟางจ้านพูดไม่ออกดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเชื่อฟังผมรู้ ชิงเหอพอใจมากด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อฟางจ้านหยุดก้มหน้าและให้กำลังใจ เขาจะรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขบ้างฟางจ้านอาจส่งผลต่ออารมณ์ของเขาโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมหรือเขาหมายถึงว่าคุณเย่อหยิ่งและโง่เขลาโดยไม่รู้ตัว เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้คิ้วของชิงเหอก็ขมวดคิ้วช้าๆติ๊ง ข้อมูลดังขึ้นและเขาก็คลิกอ่าน อีกด้านหนึ่งคือภาษาที่ฟางจ้านส่งบางทีเขาอาจจะมีความสุขจริงๆเขาควรจะหันหน้าไปทางไมค์โดยตรงพร้อมกับผู้สื่อสารและเสียงที่คมชัดพร้อมรอยยิ้มเล็กน้อยก็ชัดเจน ผมเข้าใจและรู้ว่าต้องทำอะไรให้มันสำเร็จ เสียงที่ใกล้หูนั้นเบาเนื่องจากไมโครโฟนอยู่ใกล้โดยมีสเปรย์ข้าวสาลีเล็กน้อยแต่มันสมจริงมากกว่าราวกับว่าเขาสัมผัสได้ถึงเด็กที่เงอะงะและไร้เดียงสาจริงๆด้วยเสียงนั้นคิ้วของชิงเหอก็คลายโดยไม่รู้ตัวและรอยยิ้มปรากฏที่มุมปากของเขาแต่แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งออกมาและเขาก็คลิกมันและเป็นเสียงที่เรียบง่ายและคลุมเครือเหมือนเดิม ขอบคุณครับพี่ใหญ่ จบตอนที่ยี่สิบเอ็ด ตอนที่ยี่สิบสอง ผมกลัว หลังจากที่ฟางจ้านส่งข้อความเขาอาจกล่าวได้ว่ารู้สึกสดชื่นราวกับว่าเขาได้เปิดบรรทัดที่สองจริงๆแล้วอาจมีบางสิ่งที่เขาสามารถรู้ได้ แต่หลังจากที่ชิงเหอโทรหาเขาดูเหมือนว่าเขาจะคิดว่าเคยหลีกเลี่ยงเขาในทันใดแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปทำไมจางเจียถึงอยู่บ้านเป็นเวลาห้าหรือหกวันในเมื่อวันหยุดวันชาติคือสิบวันและหมู่บ้านก็ใหญ่มากจนเขาไม่สามารถหลบหนีไปทุกที่ที่เขาต้องการได้มันเป็นเพียงโอกาสที่ดีของเขาเองไม่ใช่หรือ นั่นคือ เขาไม่รู้จะทำยังไงให้พี่ชายไม่เกลียดตัวเองมากนัก ในตอนเย็น ตอนที่ฟางจ้านกำลังรับประทานอาหารที่ชั้นล่างมีลมพัดมาจากข้างนอกลานบ้านฤดูใบไม้ร่วงมาถึงแล้ว อากาศเริ่มเย็นลงอย่างช้าๆโดยเฉพาะลมกระโชกแรงที่กระทบประตูไม้ ชายชรามองออกไปข้างนอกแล้วพูดว่าปู่เกรงว่าคืนนี้ฝนจะตกนะ ฟางจ้านรู้ว่าเขากำลังจะไปทำงานถ้าอย่างนั้นผมจะไปเก็บสมุนไพรในสวนหลังบ้านนะครับ ไปเถอะหลานชายชราพูดกับชายหนุ่มสองคนที่กำลังนั่งอยู่ฟางจ้านไปด้วยความคลุมเครือและย้ายชั้นวางกลับไปที่ร้านขายยาคุณรู้ไหมว่าประตูและหน้าต่างล็อกอยู่หรือไม่ จางเจียขมวดคิ้วผมไปคนเดียวได้ ชายชราโบกมือให้น้องชายของคุณช่วยและมียามากมายให้รีบหน่อย จางเจียยังคงต้องการหักล้างทันทีที่เขาหันกลับมาเขาได้พบกับฟางจ้านและกระตือรือร้นที่จะช่วย เขาวางชามสำหรับกินลงจนหมดและเขาก็ตื่นเต้นมากจนอยากทำงานมากหากเขาปฏิเสธก็กลืนติดคอของเขา ฟางจ้านรีบแนะนำตัวเองพี่ชายพาผมไปเถอะผมคุ้นเคยกับร้านขายยามากกว่า สิ่งที่คุณต้องการจางเจียยืนขึ้นและเดินออกไปด้วยความโกรธอยู่ให้ห่างจากฉัน ตกลงครับ ฉันบอกให้อยู่ให้ห่างจากฉันทำไมนายถึงใกล้ขนาดนี้ มันไม่ได้ใกล้มากฟางจ้านอยู่ห่างแค่เอื้อมยังมีอีกมากต้องรีบ การบรรจุสมุนไพรก็เป็นงานด้านเทคนิคเช่นกันโชคดีที่ฟางจ้านคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเขาใช้มือและเท้าได้เร็วมากแต่ชั้นวางสมุนไพรนั้นค่อนข้างลำบากและยุ่งยากในการเก็บเขาต้องการช่วยถือมันแต่จางเจียผลักเขาเปิดยกชั้นวางแล้วพูดกับเขาอย่างรังเกียจอย่าขวางทางการย้ายสมุนไพร ฟางจ้านมองข้างเขาอย่างเป็นกังวลมันหนักมากผมจะช่วยพี่ คุณคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนไก่ตัวน้อยของคุณหรือ จางเจียจ้องมองที่เขาเมื่อวัยรุ่นมาตอนกลางวันก็ยังสวมเสื้อเชิ้ตคอสั้นอยู่ชั้นไม่รู้ว่าทำไมแต่เขาเปลี่ยนเป็นคอยาวลีนปิดรอยแผลเป็นส่วนใหญ่แต่ปากของเขายังคงมีพิษเหมือนตอนกลางวันดูแลตัวเองด้วย เพียงแค่ไม่รู้และกลับมาย้ายสมุนไพรที่เบากว่า ลมตอนกลางคืนเริ่มเย็นลงเรื่อยๆร่างกายของเขาย่ำแย่จริงๆเมื่อลมเย็นพัดมาอีกครั้งเขาก็อดไม่ได้ที่จะก้มหน้าแล้วกระซิบว่าดูสิ เสียงมีขนาดเล็กมากจนคุณไม่สามารถได้ยินได้หากคุณไม่ระวัง ฟางจ้านได้ขนส่งสมุนไพรไปแล้วครั้งหนึ่งและเมื่อเขากำลังจะขนสมุนไพรเป็นครั้งที่สองจางเจียที่ด้านหลังก็ได้นำสมุนไพรที่เหลือไปแล้วชายหนุ่มเพิ่งถือชั้นวางเสร็จและมีเหงื่อท่วมตัวแต่เขาก็ไม่เลือกที่จะพักผ่อนแต่เขากลับเริ่มทำงานที่เป็นของน้องชายแทน ฟางจ้านรีบวิ่งเข้ามาแล้วพูดว่าผมจะทำมันเอง จางเจียไม่ปล่อยมันไปในขณะที่อยู่ที่นั่นเขากำลังดิ้นรนกับประสิทธิภาพของเขาเอง เขากำลังเคลื่อนสิ่งต่างๆไปข้างหน้าแต่หลังจากผ่านไปสองสามก้าวเขาไม่ได้ยินคำตอบของฟางจ้าน เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะหันศีรษะแต่เห็นเด็กยืนอยู่ใต้ต้นเถาวัลย์มองมาที่เขาฤดูใบไม้ร่วงลมมีรสขมเล็กน้อยแต่เขาแสดงรอยยิ้มอันแสนหวานให้กับตัวเองพี่ชายขอบคุณครับ จางเจียสำลักชายหนุ่มผู้ชั่วร้ายยืนอยู่ที่นั่นด้วยความงุนงงโชคดีที่มันมืดมากจนมองไม่เห็นหูสีแดงเขาบอกออกไปว่าน่ารำคาญจริงๆแล้วหนีจากไป ดูเหมือนคนสองคนแต่จริงๆแล้วจางเจียทำทุกอย่างคนเดียวฟางจ้านต้องกลับไปที่บ้านเพื่อตรวจสอบประตูและหน้าต่างแมวลายที่มักจะออกไปเที่ยวนอกบ้าน ดูเหมือนจะรู้สึกถึงลมหายใจของพายุที่กำลังจะมาเขาวิ่งกลับออกไปข้างนอกและปิดประตูบ้านชายชราเข้านอนเร็วเมื่อเขาแก่และฟางจ้านต้องวิ่งกลับไปที่ห้องของเขา ลมพัดแรงมากในตอนเย็นจนกระทั่งครึ่งชั่วโมงต่อมาน้ำเริ่มกระจายไปที่หน้าต่างและฝนก็เริ่มตก ฟางจ้านก็เข้านอนเร็วเช่นกันเพราะเขาต้องไปโรงเรียนเร็วเพื่อเข้านอนและตื่นเช้าเขาจำได้เล็กน้อยบนเตียงเขานอนไม่หลับในตอนแรกที่เขาเผลอหลับไปบนเตียงที่ไม่คุ้นเคยกึ่งฝันและกึ่งตื่นทันใดนั้น คลืนคลืน เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องดังขึ้นตกกระทบกระจกและเงาต้นไม้สูงตระหง่านในสวนหลังบ้านถูกแสงสายฟ้าบนพื้นบ้านนทอดยาวออกไป เมื่อมองแวบแรกพวกมันดูเหมือนสัตว์ประหลาดที่มีฟันและกรงเล็บ ฟางจ้านรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยในคล้ายโทรศัพท์ออกมาจากใต้หมอนอย่างระมัดระวังแล้วเหลือบมองมันตอนสองทุ่มแล้ว หมู่บ้านอันเงียบสงบได้ตกอยู่ในความเงียบมีเพียงฝนที่ตกอยู่ข้างนอกเท่านั้นที่ดูเหมือนจะส่งเสียงร้องอย่างเงียบๆเพียงในฝันเขายังมีฝันร้ายอยู่บ้างแถมเงาที่เขาเห็นเมื่อตื่นขึ้นมาครั้งแรกยังกลัวความกล้าหาญอีกด้วย คลิก วีแชท โดยไม่รู้ตัวและเขาก็ส่งข้อความถึงชิงเหอคุณหลับหรือยัง ที่นั่นอาจจะยุ่งและตอบกลับไม่ทันเวลา ฟางจ้านส่งข้อความอย่างกล้าหาญอีกตอนนี้ผมกลัวนิดหน่อยจริงๆคลืนคลืน มีเสียงฟ้าร้องดังขึ้นข้างนอกอีกครั้ง ฟางจ้านตัวสั่นด้วยความตกใจโทรศัพท์หล่นลงบนผ้าห่มและไม่รู้ว่ามันเลื่อนไปที่ไหนมีห้องของจางเจียอยู่ฝั่งตรงข้ามผนังเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงียบๆและลุกจากเตียงด้วยเขย่งปลายเท้าเขาเปิดประตูและเริ่มเคาะประตูห้อง เขาไม่แน่ใจว่าพี่ชายของเขาหลับอยู่หรือเปล่าแต่เขาเคาะประตูด้วยความหวังเล็กน้อยก่อนที่พ่อแม่ของเขาจะยุ่งมากกับงานพ่อของพวกเขาต้องทำงานล่วงเวลาทั้งคืนเพื่อทำการผ่าตัดผู้ป่วยเซินเหมินไม่สามารถกลับมาจากลูกเรือได้ พี่เลี้ยงเด็กที่บ้านบางครั้งต้องกลับบ้านเมื่อมีเรื่องต้องทำบ้างครั้งฝนตกก็จะรีบวิ่งไปหาน้องชายนอนเงียบๆต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นจางเจียก็หยุดพูดถึงเรื่องการพาเขาไปนอนจะไม่สนใจเขา หลังจากเคาะประตูไปสักพักฟางจ้านก็ท้อแท้เล็กน้อยเมื่อเขากำลังจะยอมแพ้พี่เขาก็คลิกและประตูห้องก็เปิดออกจางเจียยังคงสวมชุดนอนและเขามองไปที่ประตูด้วยความรำคาญคนนอกห้องถ้าไม่นอนแล้วกลางดึกจะทำยังไง ฟางจ้านตัวเล็กกว่าเขาครึ่งหัวและในตอนแรกหดตัวลงเล็กน้อยและใบหน้าเล็กๆที่ขาวโพลนของเขาก็กังวลผมอยากนอนกับพี่ จางเจียค่อนข้างเหลือเชื่อเล็กน้อยคุณพูดอะไร ฟางจ้านเม้มริมฝีปากของเขาหลังจากนั้นเขาก็พูดว่าผมผมบอกว่าผมอยากนอนกับคุณ จางเจียโต้กลับทันทีไม่ ทำไม ไม่มีเหตุผลจางเจียพิงประตูอย่างไร้ความรู้สึก ฉันแตกต่างจากพ่อแม่ฉันไม่คุ้นเคยกับนายวันนี้นายจะนอนที่ไหนก็นอนอย่ามาหาฉัน ข้อความนี้กล่าวเรียบง่ายเด็ดเดี่ยวและไร้ความปราณี จางเจียรู้สึกสง่างามมากแต่เมื่อเขาก้มศีรษะลงเขาก็สบตากับฟางจ้านดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยการพึ่งพาตัวเองในขณะนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บบางส่วนโดยไม่มีเหตุผลใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อยเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนริมฝีปากจะสั่นจนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ฟางจ้านเพียงพูดเบาๆในตอนท้ายผมเข้าใจแล้ว ดวงตาของจางเจียหรี่ลงอย่างน่าสงสัยรองเท้าของนายอยู่ที่ไหน ฟางจ้านก้มศีรษะลงและเห็นเท้าเปล่าของเขาและตอบอย่างตรงไปตรงมาผมลืมใส่มัน สมองหมูของนายเขาดุด้วยความโกรธมากร่างกายแบบไหนที่นายไม่นับทำไมนายไม่ออกมาโดยไม่สวมรองเท้า ฟางจ้านตกตะลึงกับเสียงตะโกนเขาอยู่ที่นั่น สองสาม วินาทีจากนั้นดวงตาของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงและเขาก็ต้านทานเสียงที่สั่นเทา ผมขอโทษ คลื่น ฟ้าแลบอีกลูกหนึ่งก็ส่องผ่าน ภาพสะท้อนของต้นไม้ด้านนอกแกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่งผ่านหน้าต่างกระจกของทางเดิน ฟางจ้านก็ตัวสั่นอย่างประหม่าและก้าวไปข้างหน้าสองก้าวโดยไม่รู้ตัวแล้วดึงแขนของจางเจียไปแนบกับเขาเหมือนสัตว์ตัวเล็กที่ต้องการพิง ฟางเจียตัวแข็งทื่อเขาอยู่ไกลนิดหน่อยเขาไม่ตระหนักถึงมันเมื่อเขาเข้ามาใกล้ในขณะนี้เขาก็ตระหนักว่ามือของฟางจ้านนั้นเย็นมากและร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อยเขาลังเลและพูดว่านายยังกลัวฟ้าร้องอยู่อีกหรือ ฟางจ้านพยักหน้าอย่างยอมรับ จางเจียหัวเราะและเยาะเย้ยโดยบอกว่าเขาไม่โตสักที เรื่องนี้ไม่สามารถตำหนิฟางจ้านได้อย่างสมบูรณ์โรงเรียนประถมที่จางเจียเข้าเรียนนั้นเป็นโรงเรียนเต็มเวลาพร้อมหอพักเมื่อตอนที่เขายังเด็กในเวลานั้นฟางจ้านอยู่ที่บ้านเนื่องจากพ่อแม่ของเขายุ่งอยู่กับงานคนเลี้ยงเด็กจึงเป็นคนดูแลฟางจ้านซึ่งทุกคนไม่คาดคิด ใช่พี่เลี้ยงเด็กไม่ดีเท่าการแนะนำตัวตรงกันข้ามเมื่อมีฟ้าร้องและฝนตกเขาก็ออกไปข้างนอกเป็นการส่วนตัวเพราะมีธุระต้องทำ เพื่อป้องกันไม่ให้สูญเสียความไม่รู้เขาจึงปิดเด็กไว้ในบ้านและเตือนว่าเขาจะเป็นสัตว์ประหลาดหากเขาไม่เชื่อฟังจะถูกคว้าไป บังเอิญวันนั้นพายุฝนฟ้าคะนองหนักเกินไปและไฟฟ้าดับในชุมชน หลังจากถูกขังอยู่ในห้องมืดทั้งคืนไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าฟางจ้านซึ่งอายุน้อยกว่าห้าขวบใช้ชีวิตอย่างไร ฟางจ้านยืนอยู่ที่ทางเดินและเขาดึงมุมเสื้อผ้าของจางเจียพี่ชาย อะไร ผมหนาวนิดหน่อย ไร้สาระหน่าฉันคงจะหนาวถ้าไม่สวมรองเท้า ฟางจ้านต้องการพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นเขาก็ถูกทุบตีและกอดจางเจียออกกำลังกายตลอดทั้งปีจางเจียอุ้มเขาเหมือนไก่ตัวเล็กๆแล้วโยนเขาลงบนเตียงอย่างหยาบคายแล้วพูดว่าอย่ายืนข้างนอกอีกต่อไปถ้าพรุ่งนี้นายเป็นหวัดฉันจะถูกตำหนิเมื่อถึงเวลาพ่อแม่จะคอยจู้จี้ไม่รู้จบและฉันก็จะน่ารำคาญมาก ฟางจ้านเข้าไปในผ้าห่มอย่างชำนาญจากนั้นจึงหันศีรษะไปมองเขาไม่ไม่ผมไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น จางเจียจ้องมองเขาอย่างดุร้ายแล้วตระหนักว่าถ้าฟางจ้านคลุมผ้าห่มของเขาเอง เขาก็จะไม่มีผ้าห่มคนงี่เง่าคนนี้ที่มานอนโดยไม่เอาผ้าห่มและหมอนมาช่างโง่เขลามาก เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เขายังคงบอกฟางจ้านให้ซื่อสัตย์และรอให้เขาไปที่ห้องถัดไปเพื่อเอาเครื่องนอนแม้ว่าจะมีกำแพงแต่ห้องเล็กๆของฟางจ้านก็เล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดผ้าห่มในบ้านถูกพันเป็นลูกบอลเหมือนสัตว์ตัวเล็กเขากลัวเกินไปเขาจึงสร้างรังที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองจางเจียยิ้มที่มุมปากของเขาแล้วเข้ามาเอาผ้าห่ม แพทเทิร์น มีบางอย่างหล่นลงพื้นมันคือโทรศัพท์มือถือ จางเจียลังเลและหยิบมันขึ้นมาในขณะนั้นเองหน้าจอโทรศัพท์ก็เปิดขึ้นและมีข้อความแจ้ง วีแชท มีอะไรผิดปกติ คุณอยู่ที่ไหน เนื่องจากฟางจ้านพูดคำสองสามคำที่เขากลัวเป็นพิเศษโดยจำลองคำที่คลุมเครือ ดังนั้นชิงเหอที่เห็นข่าวจึงไม่สามารถเข้าใจได้เมื่อนึกถึงครั้งสุดท้ายที่เขาหลงอยู่ในป่าเล็กๆแบบนี้ครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามเด็กไม่เคยตอบสนองต่อข่าวนี้เลยซึ่งทำให้ผู้คนกังวลมากยิ่งขึ้นหลังจากลังเลชิงเหอก็กดปุ่มเพื่อโทรออก สายวีแชทที่เข้ามาสั่นบนโทรศัพท์จางเจียกำลังถือโทรศัพท์และสงสัยว่าใครคือพี่ใหญ่ ดูไม่เหมือนชื่อเพื่อนร่วมชั้นเลยใช่ไหมล่ะตอนนี้มีใครเรียกชื่อนี้จริงๆบ้างไหมเป็นไปได้ไหมที่จะมีนักต้มตุ๋นที่หลอกลวงเด็กน้อยทางอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะการส่งข้อความกลางดึกเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ตั้งแต่แรกเห็นพี่น้องใต้พิภพอาจมีความคิดปกป้องลูกวัวและพวกเขามักจะสงสัยว่ามีกลุ่มคนที่ไม่ปรากฏชื่ออยู่เสมอ ในที่สุดก็มีการเชื่อมต่อสาย น้ำเสียงของจางเจียดูน่าสงสัยเล็กน้อยเฮ้คุณเป็นใคร ผิวที่สงบแต่เดิมของชิงเหอกลายเป็นเย็นชาทันทีและหมึกในดวงตาของเด็กชายก็มืดลงหากใครเห็นรูปลักษณ์ปัจจุบันของเขาเขาคงจะตื่นตระหนกเล็กน้อยอย่างแน่นอนมันเหมือนกับความสยองขวัญก็ต่อเมื่อดินแดนของสัตว์ป่าที่อันตรายอย่างยิ่งถูกละเมิดเท่านั้น ในที่เกิดเหตุเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แล้วคุณล่ะเป็นใคร จบตอนที่ยี่สิบสอง